ถึงจะต้องดูตั้งแต่เนี่ยเห็นไหมดูส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องว่าตู้ใบนี้มันไปเชื่อมโยงกับอะไรบ้าง กระทบกับอะไรบ้างจบงานยังไงนะฮะวัตถุประสงค์ของผู้ออกแบบเนี่ยเขาต้องการอะไรพอเคลียร์ตัวเลขออกมาเสร็จปุ๊บหน้าที่ของผู้รับเหมาก็คือต้องเคลียร์ shop นะฮะเพื่อที่จะให้ confirm แบบอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเริ่มทำงานนะฮะแน่นอนว่า ตู้ใบนี้มันเป็นตู้เก็บของนะมีคำถามต่ออีกว่าไอ้ตัวของเนี่ยจำเป็นจะต้องซอยชั้นปรับระดับเนี่ยฮะมันจะมีรูปตัดมานะชั้นปรับระดับเนี่ยมันจะต้องแบบ ถี่ไหมถ้าเกิดว่าปกติแล้วชั้นปรับระดับเราจะมีปรับระดับได้สามระดับนะหนึ่ง สอง สามรูแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของที่แบบเล็กๆอ่าตัวตัวที่เก็บของเนี่ยอาจจะใช้รูตลอดแนวก็เป็นไปได้เห็นไหมฮะนะส่วนไอ้รูปตัดตรงเนี้ยเนี่ยรูปตัดตรงที่เป็นบริเวณ ชั้นมันจะมีไฟซ่อนนี่ไฟซ่อนอยู่เก้าเนี่ยเห็นไหมเก้าวัตต์ ซึ่ง ก็ต้องถามว่าแล้วไฟซ่อนเนี่ยไอ้ชั้นลอยตรงเนี้ยถ้าเป็นของโชว์ก็อาจจะเป็นชั้นปกตินะฮะเอาสักยี่สิบห้ามิลก็เรียบร้อยแล้วซ่อนฟงซ่อนไฟได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรับน้ำหนักเยอะเผอิญว่าผมเห็นว่ามันอยู่ในโซนของห้อง ห้องห้องยิม ผมไม่แน่ใจว่าของที่มาวางจะหนักไหมเนี่ย ก็ง่ายๆครับคือถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะถอดแบบนะฮะเพื่อที่จะทำงานรับเหมาแล้ว เป้าสุดท้ายเลยคือต้องการสร้างงานให้กับเจ้าของบ้านที่ที่ดีใช้งานดีใช้งานสะดวกทนทานคุ้มค่าเนี่ยมันจะมีขั้นตอนนี้ขนาดแค่คีย์เป็นคีย์แปลนเดียวนะลองคิดดูว่าบ้านทั้งหลังก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรกว่าจะคิดราคาได้หนึ่งงานครับฝากไว้ครับสวัสดีครับ